สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม สวัสดี เอฟ ซี ของบ่าวก้อง พนมไพรนะพี่น้องเนาะ หลังจากเมื่อวานนี้ได้นำเสนอเรื่องของคลิป การ ทำเกษตรผสมผสาน กับแนวคิดหลักการบ่เบียดเบียนนะครับสิ่งมีชีวิต บ่าวก้องได้ตบท้ายด้วย ถ้าพอครบเออถ้าครบ ถ้าครบสองร้อย Subscribe นะครับจะมานำ เปิดเผยตัวตนนะครับบ่าวก้อง พนมไพร ว่าเฮ็ดอิหยังแน่นะครับ อ่าเฮ็ดประกอบอาชีพอิหยังแน่เดี๋ยว ก่อนจะเปิดเผยตัวตนต้องมีแนว พาเฮ็ดพาทำซะก่อนเนาะจังมาแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะมา เบิ่งนะครับจะพาไปโคกหนองนา จะมาเบิ่งว่าจาก จากบ้านไปโคกหนองนาใช้เวลาจักนาทีตอนนี้จักโมงแล้วหนู จักโมงแล้ว
ห้าโมงสิบสาม
ห้าโมงสิบสามนะครับ เวลาไปโคกหนองนาจักนาทีแล้วก็ ระยะทางประมาณจัก จักเมตรนะเดี๋ยววัดด้วย สายตากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว พาไปโคกหนองนากันเลยนะครับ มื้อนี้ใส่ขออนุญาตโอ้โอ้โอ้ขออนุญาตใส่จักรยานแล้วกัน พาหนะคู่ใจ มันบ่มันบ่ มันบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ไปโคกหนองนากันจะข้าวเดี๋ยว จากบ้านไปโคกหนองนาที่ใส่เวลาจักนาที ต้นผงชูรสจ้า เอาไปปลูกไว้สา เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องแป๊บนึง ผมอยากมันเฮียบึม มาแล้ว มา มาแล้วมาแล้ว มันจีเฮียเดี๋ยวจอดจอดมันเป็นทางเดิน เออมันเป็นทางเดินเป็นทางเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อันเมื่อถนัดกับว่าอยู่ดีเลยเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยอยอยอ จัดระเบียบกันพี่น้อง อย่ามันอย่ามันตกกันนะ นี่ ก่อนจะไป พูดคุยกันต้องหาแนว เห็ดสะก่อนนี่ปลูกต้น หัวอาหารปลาสะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอามาทางถนัด นะครับมาทางถนัดมาทางถนัด เดี๋ยวพาไป เฮ็ดกิจกรรม อยู่โคกหนองนากันนะพี่น้องเนาะ นะครับ จากบ้านไป โคกหนองนาของบ่าวก้อง พนมไพร ระยะทางมันบ่ถึงโลดอกครับ อ่าเปรียบเทียบแล้วอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดแปดร้อยเมตรนี่แหละพี่น้อง นะครับสามารถ ปั่นจักรยานชมวิวได้ ยามแลงนะครับ ยามเช้ายามแลงสามารถออกกำลังกาย ปั่นจักรยานไปได้ ก็ทักทายพี่น้องไปนำตามธรรมชาติแล้วครับพี่น้องเราอยากเฮ็ด คลิปเราก็ต้อง มีความสุขกับการเฮ็ดคลิปไป พี่น้องเพิ่นสอบถามเราก็ ทักทายนะครับ ฮอดแล้วนะครับฮอดทุ่งนาแล้วนี่ สี่แยก ฮอดทุ่งนาแล้วปุ๊บ ก็ไปเส้นทางของ โคกหนองนาของ บ่าวก้องเองนะครับ เส้นทางนี้ก็ เป็นเส้นลูกรังอยู่ ถนนลูกรัง ก็น่าจะประมาณ สามร้อย สี่ร้อยเมตร บ่ทันถึงหรอกมั้ง สามร้อยเมตรนี่ล่ะ นะครับ ห้าโมงสิบสามนาทีเนาะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราลงมาใส่เวลาได้เป็นไง บริเวณทั่วไปนะครับ บริเวณ ข้าง ทาง สองฝั่งทางนะครับ ก็ เต็มไปด้วยน้ำ ฝนตกมาสองมื้อ นี่ ฝนตกมาสองมื้อแล้ว จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย บุญครับ โคกหนองนาบ่าวก้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เนื่องจากว่า เอ่อ ปรากฏการณ์ของธรรมชาติ นะครับ ชาวนาเราเองก็ต้อง ปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาตินะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิ อยู่นำธรรมชาติได้ อ่า โดยนิสัยส่วนตัวนะครับ ก็เป็นคนมัก ออกกำลังกาย เฮ็ดเกษตรก็หัวแต่มาซึมซับช่วง ที่ได้เฮ็ดงานนี่แหละพี่น้อง ที่ได้เฮ็ดงานนี่แหละช่วงเฮ็ดเกษตร แต่กี้ก็บ่ทันได้รู้จักหยังดอกนะครับ ได้มา มีความชื่นชอบในการเฮ็ดเกษตรก็ ช่วงที่ได้ ประกอบอาชีพ ได้มาอยู่บ้านนะครับ ได้มีโอกาส พบปะกับพี่น้องสายอินทรีย์ นำกันนะครับ ก็เลย พูดคุยกันว่า ต้องเฮ็ดอาหารต้องเฮ็ดแนวทางเกษตรที่ ปลอดภัย เพื่อตนเองและครอบครัว วัดแล้วแล้วมันก็น่าจะโลหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง ฮอดซ้ำ ฮอดแล้ว เวลา บ่ถึงสิบนาทีดอกครับ คิดว่า บ่ถึงดอก นาฬิกา กะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งเวลาอีกแป๊บนึง เดี๋ยว ทุลักทุเลจังหน่อยเดี๋ยวมันเป็นธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ ขอเบิ่งเวลาอีกเครื่องนึง โทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่อง โว้ เวลาห้านาทีครับฮอด ใช้เวลาห้านาที ฮอดนาของบ่าวก้อง พนมไพร โคกหนองนาลาพิณแคน ไปเฮาบัดนี้ ไปเฮ็ดกิจกรรม ไปเตรียมของไปเตรียมของ เฮ็ดกิจกรรม ปลูกต้น หัวอาหารกันนะครับ นี่ ปึ๊บ ปลูกกับท่านเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ตามศักยภาพตามกระเยื่อมไปละ เอา ครับ มาบัดนี้ มาบอกกันไปนำมา ปรึกษาหารือมาแลกเปลี่ยนมา ทำความรู้จักกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมว่านี่ดิจั่วหัวไว้ครบสองร้อยซับ สีผ้ามาเปิดเผยตัวตนของบ่าวก้อง พนมไพร นะครับ อ่าบ่าวก้อง พนมไพรเองนะครับ เฮ็ดงาน เทศบาลนะครับ เฮ็ดงานเทศบาลตำแหน่งขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาต กับเป็นหัวหน้างานอยู่ดอกนะครับ เป็นหัวหน้างานอยู่ อ่า เทศบาลคือเทศบาลตำบลโพชัย บ้านเจ้าของเองนะครับอำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กะได้มาปฏิบัติหน้าที่ ถือว่าเป็นความโชคดี ของตัวเองอยู่นะครับ ได้มาเฮ็ด พัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา กะ เป็นความโชคดีหรือว่าอาจจะเป็นบุญกุศลอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ได้ร่ำเรียนมา ได้นำความรู้ มา พัฒนาบ้านเกิดเจ้าของ นะครับ อาจจะ ใส่ สติปัญญาอันพึ่งจะมีนี่แหละเนาะ ในการที่จะพัฒนา บ้านตัวเองให้มัน รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อม ตามกำลังและศักยภาพนะครับ อ่าปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดงานเกษตร เกษตรกรวันหยุดนะครับก็เฮ็ดงาน เสาร์อาทิตย์ หยุดนะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงาน เลิกงานมาก็มีเวลามา เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะครับเนาะเป็นความโชคดีที่ ได้มาเฮ็ดงานอยู่ใกล้บ้านได้มีโอกาส มาแนะนำ พี่น้องเกษตรกร พี่น้องที่ เพิ่นเป็นเกษตรกรหรือว่าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง มาเฮ็ดในแนวทางของเกษตรอินทรีย์นะครับมาเฮ็ดในแนวทางของ เกษตรยั่งยืนนะครับ เป็นหยังจังว่าเฮ็ดในแนวทางของเกษตรอินทรีย์คือ แต่ก่อนเนี่ยบ่าวก้อง พนมไพร เข้ามา อยู่ในวงการเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ได้มีโอกาส ไปเรียนต่อปริญญาโท เอาแบบเป็นแปลนตรงนี้เนาะ สหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ของม.รามคำแหงนะครับ กลับไปเลือกวิจัย เลือกงานวิจัยคือเลือกงาน ไอ เอส นะครับวิจัย เกษตรอินทรีย์ เป็นหยังเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดยโสธรจังประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยได้ไปเฮ็ดเลือก งานวิจัยของจังหวัดยโสธรกลุ่มเขา เรื่องของการเฮ็ดแนวทางเกษตรอินทรีย์มันก็ซึมซับมา เรื่อยๆมาเรื่อยๆ โดยพื้นฐานของเราก็เป็น ลูกชาวไร่ชาวนานะครับ มีชีวิตอยู่กับชาวไร่ชาวนาก็พ่อแม่ก็พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาแต่น้อย ก็เลยนะครับได้มีการ ร่วมกลุ่มกันกับเกษตรกร รู้จักมักคุ้นกับเกษตรใน อำเภอพนมไพรนะครับรู้จักมักคุ้นกับ แกนนำเครือข่ายเกษตร มีการร่วมกลุ่มกันจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์อำเภอพนมไพรขึ้น ซึ่งบ่าวก้อง พนมไพรเองก็เป็นตัวตั้งตัวตี นำความรู้ ประสบการณ์ที่มี มาเฮ็ดเรื่องของวิชาการให้กลุ่มนะครับมาเฮ็ด ข้อบังคับ เฮ็ดระเบียบข้อบังคับร่างข้อบังคับ เพื่อให้กลุ่มเกษตร สามารถ เฮ็ดกิจกรรม ไปได้นะครับก็ได้รับ การยอมรับจากหน่วยงานราชการ นะครับหน่วยงานราชการในพื้นที่ ได้รับการยอมรับจาก ผู้นำชุมชนนะครับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน นะครับ การยั่งที่ มุ่งมั่นในแนวทางนะครับ ในแนวทางของการเฮ็ดเกษตรยั่งยืนนะครับเป็นหยังจังได้เข้าไปรู้จักเรื่องราวของการทำเกษตรการทำโคกหนองนาก็เนื่องจากว่า ได้มีคอนแทคหรือว่ามี ไปติดต่อราชการกับหน่วยงานราชการก็เราก็ได้รู้จักมักคุ้นกับ เจ้าหน้าที่อ้ายชาย หรือว่าคนที่ รู้จักมักคุ้นกันเว้าจาถูกคอกัน ก็ได้พูดคุยกันอยู่ก็ เชิญเพิ่นมาเป็นทีม ที่ปรึกษาของกลุ่มนะครับ ก็ภายใต้แนวคิดการเฮ็ด พนมไพรให้เป็นเมืองอาหารปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ภายใต้แนวคิดการ สร้าง เกษตรอินทรีย์ให้เป็นที่รู้จักนะครับ ร่วมกลุ่มกัน มุ่งมั่นในแนวทางเกษตรอินทรีย์เศรษฐกิจพอเพียง จนได้มีโอกาสมาขุดโคกหนองนา ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ กลุ่มที่เฮามาโฮมกันนะครับคือบ่าวก้อง พนมไพรบอกว่า เฮาเอาหลักการของ สามทอก็คือทุนทุนทาง ธรรมชาติทุนทางความรู้แล้วก็ทุนทางสังคมนะครับเนาะ ทุนทางสังคมก็คือ การฮักแพงแบ่งปันการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันการ มีถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ก็เลย มีกิจกรรมเรื่องเล่า แนวทางของ การเฮ็ดเกษตร บ่าวก้อง พนมไพรกับทีมงานเกษตรอินทรีย์พนมไพรก็ จะมีการแลกเปลี่ยนลงแฮง ลงแฮงลง ลงแขกขอความร่วมมือกันนะครับ จะบ่เน้นเรื่องของ การใช้เงินเป็นที่ตั้งนะครับจะเน้นเรื่องเรื่องของการ ขอความร่วมมือเอื้ออาทรถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับ ขอขอความร่วมมือกันมามาช่วยงานนะครับฉะนั้นแล้วนะครับก็เลย มื้อนี้มาเฉลยตัวตนนะครับเนาะ ครบสองร้อย Subscribe ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม กะ มุ่งมั่นในแนวทางที่จะเฮ็ดอาหารให้ คนรอบข้าง พี่น้องในชุมชนพี่น้อง อำเภอจังหวัด ให้ได้รับ บริโภคอาหารที่ปลอดภัย นะครับแล้วก็ สามารถยืนยืนได้ด้วยตนเองนะครับ ภายใต้ศักยภาพที่มีอยู่ กับพยายามที่จะให้ความรู้ แลกเปลี่ยนความรู้กับพี่น้องที่อยู่ในชุมชนหรือว่าพี่น้องที่อยากเข้ามาแลกเปลี่ยนกับบ่าวก้อง พนมไพรนะครับ ก็พยายามที่จะถ่ายทอดความรู้ให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้บ่ได้เก่งนะครับบ่ได้เก่งแต่ว่า เป็นคนมักขวนขวายความรู้อยู่เสมอนะครับ บ่ได้เก่งเรื่องของเกษตรแต่ว่าเป็นคนมักแสวงหาความรู้นะครับความรู้อยู่ได้อยู่กับรอบทิศทางเฮาเพียงแต่ว่าเฮาสิ สามารถนำความรู้นั้น มาถ่ายทอดหรือว่ามาแบ่งปันกับพี่น้อง ในชุมชนได้บ่หรือว่าเฮาจะเฮาจะเฮาจะมีการให้ความรู้เรื่องของการให้ทานให้ความรู้ การให้ก็คือการแบ่งปันความรู้คือการให้ทานนะครับ ก็เลยบ่าวก้อง พนมไพรก็เลยมาเว้าประสบการณ์อันย่อๆนะครับเนาะเว้าอันย่อๆย่อเล็กน้อยนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสองร้อย Subscribe นะครับแต่ว่าเป้าหมายกะบืนหาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เฮ็ด YouTube เขาก็ว่าหวังที่จะมีรายได้จาก YouTube แต่ก็แต่ก็หวังที่จะแบ่งปันความรู้นะครับมาแบ่งปันความรู้แล้วก็ประสบการณ์ ให้กับท่านที่เข้ามารับชมเพื่อจะได้ รับความรู้ไปด้วยกันนะครับมาเบิ่งแล้วก็ต้องเอาความรู้ไปนำนะครับเนาะ นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสองร้อย อ่าหวังว่าท่านที่เข้ามาจะมาฮู้จักกันเพิ่มมากขึ้น จะเข้ามาทักทายกันเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะบ่าวก้อง พนมไพรก็ยินดีที่จะ อ่าเป็นน้องเป็นนุ่งนะครับเป็นเอื้อยเป็นอ้าย เป็นอ้ายเป็นชายกับอ่าทุกท่านที่เข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับ เออลืมบอกไป สถานภาพกับสมรสแล้วมีลูกสองคนนะครับ อา อายุ ครึ่งชีวิตแล้วนะครับครึ่งชีวิตแล้วนะครับครึ่งชีวิต อายุสี่สิบห้าปี ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นก็คือ มาได้ด้วยลำแข้งใช้ระบบสวัสดิการของรัฐนี่แหละ นะครับไปสร้างเครดิตขึ้นมาก็ มีความภูมิใจถึงแม้ว่าจะ <laughs> เกินมา หมุนหน้าหมุนหลังก็สร้างมันหัวมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับมีความภูมิใจแล้วก็มีความ ปลื้มใจมีความสุขกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ก็ทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุด และก็แบ่งปันความรู้ที่เรามีพัฒนา หมู่บ้านพัฒนาชุมชนตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ของตัวเองให้ได้มากที่สุด ตามกำลังและศักยภาพนะครับ ก็ใส่เวลามาสิบห้านาทีนะครับเกือบสิบห้านาทีขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งฝากเป็นกำลังใจบ่าวก้อง พนมไพรด้วยครับเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ